จุดเริ่มต้นครั้งใหม่ สู่ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ กับผลิตภัณฑ์โปรตีนปั้นหุ่นแห่งปี รูปแบบใหม่ เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทย ครั้งแรกในการร่วมมือกันของสามความปังแห่งวงการ ปนันชิตา ตัวแม่แห่งวงการอาหารเสริม เอสุภชัย นักปั้นมือทองพร้อมหุ่นเฟิร์ม และนางเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทย อั้มพัชราภา ที่ไม่ได้มาในฐานะแค่เพียงพรีเซนเตอร์เท่านั้น สั่นสะเทือนวงการผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โปรตีน มาในรูปแบบใหม่ โปรตีนเจลลี่ เจ้าแรกและเจ้าเดียวในไทย กับผลิตภัณฑ์ linlife ที่มีโปรตีนจากพืชถึง สิบสาม กรัม รสชาติอร่อย ทานง่าย มีแอลคาร์นิทีน ช่วยเผาผลาญ burn ไขมัน และมีกลูตานำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใส และยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วย เอฟ ไอ อาร์ เทคโนโลยี นวัตกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม การันตีด้วยรางวัลระดับนานาชาติ มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ plant protein ในรูปแบบผง ชง ดื่ม อัดแน่น รวมคุณประโยชน์ทั้งโปรตีนถึง ยี่สิบ กรัม กรดอะมิโน สารอาหาร และวิตามินแร่ธาตุแบบครบ พร้อมจบในซองเดียว คุมหิว บิ้วหุ่น burn fat พกไปได้ทุกแมตช์ ปั้นหุ่นได้ทุกที่ อร่อยได้ไม่ต้องมีน้ำตาล เติมที่อดให้เต็มอิ่ม ด้วยเพอร์ลีน คุณพร้อม lean แล้วหรือยัง